สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สิมาท่องสรภัญญ์ในบทกลอน เขามัทรี เชิญรับชมรับฟังเลยละจ้า
ข่อยบ่แม่นพระเวสสันดร
ข่อยบ่แม่นพระเวสสันดร ที่สิยอมยกนางมัทรีให้ไปอยู่กับพราหมณ์เฒ่าให้ไปอยู่กับพราหมณ์เฒ่า กราบ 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 สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พวกเฮาทีมสรภัญญ์ บ้านถนนงาม
ตำบลบ้านหัน อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น
มื้อนี้สิมาท่องสรภัญญ์ในบทกลอน เขามัทรี เชิญรับชมรับฟังเลยละจ้า บัดนี้สิได้กล่าวเป็นเรื่องราวของนางมัทรี เป็นตำนานมาหลายปีเด้อ มาวันนี้สิเว้าสู่ฟังมา วันนี้สิเว้าสู่ฟัง ข่อยบ่แม่นพระเวสสันดร ข่อยบ่แม่นพระเวสสันดร ที่สิยอมยกนางมัทรีให้ไปอยู่กับพราหมณ์เฒ่าให้ไปอยู่กับพราหมณ์เฒ่า ต่อให้เป็นพระอินทร์เจ้า จำแลงลงมากะคือเก่า บ่มีไผ พลัดพรากเจ้าจากอ้ายไปไสได้ดอกจากอ้ายไปไสได้ดอก บ่ต้องรอดอกสาดนา บ่ต้องรอดอกสาดนา ขอหากซาสิมาเด้อ อย่าได้หนีจากกันไป อย่าได้หนีจากกันไป โอ้โอ้ โอ้ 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายค่ะ